มื้อนี้ป๋าทองคำพาชมอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาชมอ่างเก็บน้ำบ้านนาอ่างได้ เอฟ ซี ได้ติดตามก็สิเห็นเนาะว่ามันเป็นจั่งใด อ่างเก็บน้ำบ้านนาอ่างเป็นแบบนี้ได้ ยับๆข้างๆก็จะเป็นคาเฟ่ได้ คาเฟ่หม่องหนึ่ง คาเฟ่พี่ตื่ม พี่ตื่มคาเฟ่ว่าซั่น ใกล้ๆอ่าง นี่ผมก็ได้มาถ่ายรีวิวในเขตอ่างบ้านนาอ่าง ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยนะพี่น้องที่เห็นเนี่ย นี่คักแท้ใด มาเบิ่งแต่ก็ได้ ป่านนี้นิมิตไว้ได้นี่ก็ได้ หญ้าก็เขียวชอุ่มขนาด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหม่องหนึ่งได้ อันนี้ก็ได้ ของจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้มาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ นี่ ด้านหน้าก็เป็นน้ำเนาะ ทางเชิงๆนั้นมันเป็นอันคาเฟ่ได้พี่น้องเอ้ย คาเฟ่พี่ตื่ม ใครอยากมากินข้าวกินน้ำหยังก็คักได้ บรรยากาศก็ได้ คำยายามค่ำๆเนี่ย โอ้ รีวิวดี เป็นตาเบิ่งแท้พี่น้องเอ้ย ใครมาเที่ยวทางนี้ก็ได้ อ่างเก็บน้ำบ้านนาอ่าง มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เป็นอันนี้ได้ มันเป็นแบบนี้ได้ อ่างเก็บน้ำบ้านนาอ่าง ไผบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะ อยู่แต่เมืองนอกประเทศใดก็เห็น อันนี้ ผู้ข้าเฮ็ดให้เห็นเนาะ นี่ ทางหน้าก็คือเป็นรถผู้ข้านี่ละ มากับพี่สาวเนาะ รถที่มีฝาข้างกับรถผู้ข้านี่ละ อันนี้ก็คือ เป็นที่เพิ่นปลูกไว้เนาะ พี่ตื่มเพิ่นปลูกไว้ ยังบ่แล้วเนาะ อัน อันคาเฟ่เพิ่นก็ได้ อันใดก็ขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันท่านผู้ชม